สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ วิ่งงานอีกเช่นเคยครับวันนี้ก็งานไม่เยอะนะครับวันนี้ประมาณงานประมาณยี่สิบสามสิบเที่ยวนะครับ วิ่งสองคันนะ ก็ เติมน้ำมันมาห้าร้อยหมดซะละ เหลืออันนี้เหลืออยู่ในถังประมาณ หกเจ็ดร้อยนะครับก็ โอ้โห ค่อนข้างที่จะกินน้ำมันนะวันนี้ไม่รู้เป็นไรรถ <laughs> น่าจะไม่ได้เป่ากรองนะครับ ถ้าวันไหนเป่ากรองจะประหยัดน้ำมันนะแต่วันนี้น่าจะไม่ได้เป่ากรองมาสองวันแล้วครับ ก็น่าจะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเป่ากรอง <laughs> ปกติเป่าทุกวันไงแต่นี้ถอดบังฝุ่นหน้าออกแล้วฝุ่นมันน้อยมาก สองวันแล้วที่ไม่ได้เป่าสองสามวันละ ถนนนี้ฝุ่นเยอะมากนะครับแต่ว่ารถผมไม่ค่อยมีฝุ่นเท่าไหร่ ถ้าเกิดฝุ่นฝุ่นเยอะจริงๆอ่ะ รถผมนะถ้าถ้าใส่บังฝุ่นหน้า มันจะมันจะแบบโอ้โห มองกระจกหลังไม่เห็นน่ะ แล้วก็ฝุ่นมันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยครับนี่จะเห็นฝุ่นขึ้นมา แต่ว่าอันนี้ไม่มีครับ ฝุ่นน้อยมากเลยตั้งแต่ถอดบังฝุ่นหน้าออกรู้สึกว่า ประหยัดน้ำมันขึ้น หนึ่งเลยประหยัดน้ำมันขึ้นสองก็คือขับง่าย สามก็ความร้อนไม่ขึ้นนะครับ ความร้อนไม่ขึ้นแล้วก็สี่ก็คือ นี่แหละครับไม่มีฝุ่นนะครับ อันกลางก็ไม่ค่อยฝุ่นเท่าไหร่แต่อันกลางมันไม่เข้ากองอากาศหรอกอันกลางมันไปข้างหลังครับส่วนมากอะที่ฝุ่นเยอะๆอาจจะเป็นเพราะบังฝุ่นหน้าครับ ไม่ต้องเป่าหม้อน้ำด้วย ถอดทิ้งก็คือ ไม่ต้องเป่าหม้อน้ำเลยนะครับรถรถก็จะไม่มีฝุ่นเลยข้างหน้า หม้อน้ำนี่ใช้ยันลูกบวชอะ <laughs> ล้างดีๆนี่ใช้ยันลูกบวชอะหม้อน้ำอะ วันนี้เพิ่งได้หกเที่ยวเองครับตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับได้หกเที่ยวเอง ลายมือแบบหมออ่ะ <laughs> หกเที่ยวก็เท่าไหร่อ่ะพันกว่าบาทเฮ้ยไม่ถึงดิเจ็ดเที่ยวต้องพัน ไปรอบแม่เรา อันนี้ไปเทงานนอกก่อนครับแล้วค่อยมาเก็บงาน งานเอ่อของพวกแบบของพวกงานหมูงานผู้ใหญ่บ้านงานนายกอะไรอย่างงี้อันนี้ไปเทงานนอกให้เสร็จก่อนเพราะว่ารับงานนอกไว้สิบเที่ยวต้องทำให้เขาให้เสร็จครับ รับเอาไว้สิบเที่ยวก็ต้องทำให้เสร็จครับ ถ้าทำไม่เสร็จเดี๋ยว เดี๋ยวเสียชื่อ <laughs> ไป อึบอึบอึบโอ้ย เดี๋ยวผมพาไปดูรถคนดังแต่ก่อนรถแบบไม่ใช่คนรถแบบ สมัยแต่ก่อนรถในตำนานเลยนะครับคันนี้ใครไม่รู้จักเชยมากสมัยแต่ก่อนอะ ประมาณสี่ห้าปีที่แล้ว สี่ปีที่แล้วไปฮะ สอง สองสามปีที่แล้วก็น่าจะมีให้เห็นมีมีอยู่นะครับแต่ทุกวันนี้จะขายมานี่แล้วไง เดี๋ยวเรามารอชมว่านี่รถใครนะครับ รถคันนี้ในตำนานจริงๆรถคันเนี้ยตำนานในบ้านในบ้านกวดเลยก็ว่าได้นะคันเนี้ย ใครไม่รู้จักเชยมากแล้วก็ในโลก YouTube แบบผมเชื่อเลย ทุกคนที่ติดตามรถดำอ่ะรู้จักครับรู้จักคันนี้แน่นอน เดี๋ยวพาไปชมครับ หล่อซะด้วย สมัยแต่ก่อนนี่หล่อสุดแล้วครับไม่มีใคร หล่อเท่าคันนี้แล้ว เงิน เงิน เก็บตังค์ยัง รถรถหลัง ไปวัด นี่ ใครไม่รู้จักอ่ะบอกเลย โอ้โห รถพี่หมูครับแต่ก่อนแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละตอนนี้ไม่ใช่รถพี่หมู ย่ะมีสติ๊กเกอร์เอมอเตอร์ด้วยอ่ะ ธรรมดาที่ไหน ใครไม่รู้จักเชยนะคันเนี้ย แต่ก่อนผมเคยวิ่งงานกับแก เฮ้ยไม่ใช่ไม่หมายถึงตอนผมมีรถอ่ะผมก็เคยวิ่งงานกับแก แต่ตอนตอนเด็กๆอ่ะผมก็นั่งกับแกนะแต่ก่อน พี่หมูนะครับ แต่ก่อนผมชอบนั่งรถกับแกไงรถแกแบบ มีเครื่องเสียงอะไรเนาะเออ <laughs> ใช่ไหมวะน่าจะใช่เลยจำไม่ได้แล้วตั้งนานแล้วครับ สิบเที่ยวเที่ยวละสองร้อยห้าสิบสองพันห้านะครับ ราคาทั่วไปเลยราคานี้ถือว่าถูกครับเพราะว่า น้ำมันแพงนะครับ น้ำมันแพงมากพันหนึ่งนี่วิ่งได้ประมาณยี่สิบสามสิบเที่ยวแค่นั้นแหละ <laughs> โอ้โห ทรมานมาก ใครที่ว่ารถดำรวยบ้ารถดำรวยที่ไหน ไม่ใช่รถดำรวยนะ คนเทอะคุ้ม รถดำไม่คุ้มหรอกแต่ก็วิ่งเพื่อ คือวิ่ง วิ่งไปเลี้ยงคือมันไม่ได้ว่าไม่เหลือหรอกมันเหลือแต่มันไม่ได้ว่าเหลือแบบ เหลือเยอะเหลืออะไรเงี้ยเหลือก็เหลือพอใช้นะครับ โอ้ถ้าผมเหลือเยอะผมรวยแล้ว เฮ้ยอย่าจมนะเว้ยเที่ยวสุดท้าย ทุกวันนี้อาชีพนี้ก็มันก็อยู่ยากแล้วรถเยอะครับ ใครดูใครที่ แบบ วิ่งอยู่ตอนนี้ก็อาจจะรู้ๆกันแหละว่า เดี๋ยวผมต้องลงไปเก็บตังค์นะครับ ไป เก็บตังค์ก่อนเรา ครับ ขอบคุณครับ เออเงินสด วิ่งงานอย่างนี้ส่วนมากเงินสดนะครับถ้าไม่มีนายหน้าถ้ามีนายหน้าก็ บางทีก็เงินเซ็น ถ้าเงินเซ็นนี่นายหน้าต้องเอาเงินสำรองออกให้ก่อนเวลาเสร็จงาน แล้วตัวเองค่อยไปเก็บทีหลัง ไม่งั้น นายหน้าคนนั้นอยู่ยากครับ ผมผมไม่อยากเป็นหรอกถ้าให้ผมเป็นนายหน้า <laughs> ลำบากใจ เก็บตังค์ไม่ได้บ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีตังค์ก็ไม่ไม่ควร ไม่ควรลงดินหรอก ถ้ารู้ว่าตัวเองไม่มีตังค์นะ เทวัดเทตรงไหนน้องวัด ครบแล้วครับงานเราวันนี้วันนี้ผมได้ กี่ป่ะเจ็ดเที่ยวก็โอเคได้ค่าน้ำมันนะครับ เจ็ดเที่ยวได้กับได้ค่าน้ำมันดีกว่า อยู่บ้านแล้วกัน เดี๋ยวเราให้ดูรถพี่หมูอีกรอบ แต่ก่อนผมแต่ก่อนแต่ก่อนนะเขาฮิตใส่หมวกกันใช่ไหม ผมก็เลยถามแกบ่อยมากเลยว่าทำไมพี่ไม่ใส่หมวกแต่ก่อนก็วิ่งด้วยกันไง วิ่งทีมงานเดียวกันนะครับ รถในตำนานเลยครับเนี่ยแต่ก่อนแก แกนี่ไง แต่ก่อนแกไม่ใส่หมวกอ่ะแกใส่แต่กระจกใส่แต่นาซา แต่ก่อนเขาจะฮิตใส่อะไรวะ ใส่ ใส่นาซาใส่ใส่นาซาก็ใส่หมวกใช่ไหม เออนั่นเลยครับแล้วแกไม่ใส่อ่ะแกไม่ใส่หมวกอ่ะ แกใส่แต่ แกใส่แต่นาซาแล้วแกไม่ใส่หมวกแกปล่อยให้หัวมันโล้นๆผมก็เลยถามแต่ก่อนตอนผมผมเด็กเนาะพี่ทำไมพี่ไม่ใส่หมวกเออแกบอกว่าจะใส่ไฟตอนนั้นผมยังไม่เก็ตเลยว่าจะใส่ไฟยังไง <laughs> ผมยังไม่รู้จักรถไฟเลยครับผมรู้จักแต่ใส่หมวกแบบนี้แหละ <laughs> แต่ก่อน เพิ่งมารู้จักไอ้ สายไฟก็ตอนเมื่อประมาณออกรถน่ะก่อนออกรถนะครับตอนมาอยู่กับทีมงานช่วงแรกๆอ่ะ ที่อยู่บ่อบ้านติมนั่นแหละรู้จักรถไฟก็เลยทำเจ้าม้าขาวเลย ใส่ไฟเลยครับเจ้าม้าขาว สายไฟหน้าเลดเออตอนแรกจะเอากระบะมิเนียมด้วย ทีนี้ <laughs> งบไม่ถึง <laughs> พอให้งบแค่นี้ โอเค พี่อันจัดเต็มเลย งบเท่านี้เท่านี้ จัดเต็มเลย เอาได้แค่ไหนให้มันสุดเลยอะ แต่มันก็ดูผมเบื่อนะ ผมเบื่อรถไฟแล้ว ผมก็เลยกะหันมาเล่นรถยุ่นแทนนะ สายยุ่นแทน เพราะว่ามันดูไม่เบื่อ สายยุ่นเนี่ยอะไรแพงกว่าด้วย อะไรอะจะแพงกว่าหน่อย ถ้าเราเล่นของนอกหมดอะ แพงนะครับ บอกเลย เนี่ยถ้าผมเล่นหมวกนอกนะ หากระจกอะไรนอกอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่ใช่ดิ ถ้าผมเล่นหากระจกก็นอกแล้ว แต่ถ้าผมเล่นหมวกนอก แล้วก็ชุดหน้านอกอะไรนอกหมดอะ ที่เป็นของยุ่นอะ บอกเลยครับ มีเจ็บอะจริง แต่ก็อยู่ที่เจ้าของเลยแหละ แต่ว่าเขาจะใส่ของนอกหรือว่าอะไรนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ใครรู้จักก็คอมเมนต์มานะครับ รถเสี่ยหมูนะ พี่หมู พี่หมูของเรานั่นเอง แต่ก่อนก็วิ่งด้วยกันครับ ทุกวันนี้แกน่าจะเลิกทำอาชีพนี้แล้วแหละ อ่ะ น่าจะใช่นะ เพราะว่าแกก็ไม่ได้ออกรถไม่ได้อะไรนะครับ ผมก็ติดตาม YouTube แกอยู่ บ๊ายบายครับคลิปนี้